สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าก็จอง Hungry Hub เข้ามาอีกแล้ว ที่ร้าน The Elephant Butcher and Eatery นะคะ อยู่ตรงแยกเย็นอากาศนะคะ วันนี้เรามาทานเมนูก็คือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอ่อ คุ้มมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเมนูหลักๆที่เป็นพรีเมียมเนี่ย เราสามารถสั่งได้ก็คือ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง อย่าง นี่ตัวนี้เลยค่ะ ก็คือจะเป็น lobster นะ นี่ lobster ตัวใหญ่มาก เขาบอกว่าตัวหนึ่งก็ประมาณกิโลหนึ่งนะคะ นี่ตัวใหญ่ แล้วก็จะเป็นเนื้อวากิว เอ โฟร์ เนื้อนิ่มสุดๆไปเลย นี่ นี่ ความฉ่ำเยิ้ม นะ โอ้ย เห็นแล้วหิวเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเนื้อทั่วไปที่เราทานได้ ก็เป็นเนื้อ Black Angus นะคะ อันนี้ก็ทาน อันนี้ก็เนื้อ อันนี้ทานไม่อั้นเลยค่ะ
โอ้นี่ทานไม่อั้นเลยเหรอ
ใช่ ตัวนี้ทานไม่อั้นเลยค่ะ ใครทานได้เท่าไหร่ จะเป็นกี่กิโล จัดเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญร้านนี้ก็จะมีเรื่องของซูชิด้วย ตัวนี้ค่ะ แนะนำเลย ตัวนี้ก็ไม่อั้นเหมือนกัน จะเป็นพรีเมียมซาซิมินะคะ สำคัญเลยก็จะเป็น เอ่อ ตัวนี้เนื้อโอโทโร่
เอามีฮามาจิ
ฮามาจิ อันนี้ท้องปลาแซลมอน อันนี้
หอยเชลล์
หอยเชลล์นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกุ้ง อันนี้ก็ทานไม่อั้นเหมือนกัน แล้วก็จะมีไข่ด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นซูชิต่างๆเลย ก็จะเป็นซูชิ
โอโท
โอโทโร
นี่ก็ไม่อั้นเหรอ
เนื้อ ไม่อั้นเลยค่ะ ใครอยากจะทานกี่คำก็ได้ เนื้อสวยมาก เนื้อฉ่ำมากนะคะ นี่ของโปรดเลยของป้า ฟัวกราค่ะ
สั่งกี่คำก็ได้เหรอ
สั่งกี่คำก็ไม่ได้ ถ้าคอเลสเตอรอลไม่ขึ้นก่อน <laughs> นะคะ
อันนี้โอโทโร่
ส่วน อันนี้ก็เป็นโอโทโร่ burn นะคะ แล้วก็ top ด้วยฟัวกรานะคะ
ก็แปลกดีนะปกติร้านเนื้อเราไม่ค่อยเห็นแบบว่าเขามีเนื้อซูชิเนาะ
อ่า ใช่ อันนี้จะเป็นปลาไหลค่ะ นะ แล้วใครอยากจะตัดเลี่ยนนะคะ อยากจะทานแบบเหมือนกับอาหารไทยๆ เราก็มีเหมือนกัน ตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นกะเพราวากิว แล้วก็มีไข่ดาวด้วย อันนี้แซ่บอย่าบอกใครเลย แล้วก็ใครอยากจะเป็นเส้นสายสปาเกตตี้ค่ะ พาสต้าสปาเกตตี้ก็มีเหมือนกันนี่ หลังจากทานเนื้อมาหมดแล้ว เราก็ตัดด้วยสลัดผักค่ะ เป็นปลาเงินนะคะ มีสลัด อันนี้เป็นสเต็กฟัวกราค่ะ ตั้งแต่ทานมาไม่เคยเห็นฟัวกราที่ไหนชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อน นี่
นี่คือสั่งได้ไม่อั้น
ใหญ่อันนี้คือสั่งได้ไม่อัน อันนี้คือใหญ่จริงๆนะ ปกติใช่หนามากเนี่ยค่ะ เห็นไหม คือนึกว่าแบบว่า นึกว่าตับอะ ตับแบบไม่ใช่ฟัวกราเนาะ
คุ้มมากนะ
คุ้มมาก คุ้มมาก ร้านนี้ขอบอกเลยว่าคุ้ม แล้วก็จริงๆมีเมนูทานเล่นอีกเยอะมากเลยค่ะเนี่ย นี่นะคะ มีเยอะมากมาย แล้วก็ตัวนี้ก็จะรวมน้ำด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นน้ำเนี่ยค่ะ
พวก ม็อกเทล
ม็อกเทลต่างๆ ราคานี้นะ ค่ะ หรือจริงๆถ้าใครเนี่ยมีงบแบบเหมือนกับว่าไม่ถึง
ไม่ถึง
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย เขาก็จะมีเอ่อเป็นราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วย เอ่อราคาตรงเอ่อตรงพรีเมียมตรงนี้ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แต่จริงๆก็ถามว่าความคุ้มค่าทุกแพ็คเลย มีจะมี เก้าร้อยเก้าสิบ แต่เก้าร้อยเก้า เก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยยังไม่รวมน้ำ ถ้ารวมน้ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็จะมีแพ็ค หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็จะมีแพ็ค สองพันเก้าร้อย ค่ะ ยังไงลองมาทานกันนะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้นะ จองลิงก์นี้เลย Hungry Hub ค่ะ
ดีปะ
ดีอร่อย เนื้อฉ่ำ หวาน เด้งดึงดึงดึงเลย หวานนุ่ม